สวัสดีครับ ผมครูณัฐพล บัวอุไร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต ขอนำเสนอการบริหารวิชาการแบบสวนรังสิตโมเดล ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยใช้ SKR Platform สำหรับแนวทางของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต เราได้นำรูปแบบกระบวนการ พี แอล ซี มาดำเนินการจัดกิจกรรม พัฒนาการเรียนการสอนของคุณครูครับ โดยเริ่มต้นจากการสร้างทีม พี แอล ซี วิเคราะห์ปัญหาหาสาเหตุ แล้วก็ศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาใช้ในการวางแผนการแก้ปัญหา เลือกวิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสม สร้างสื่อและแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกันครับ ถัดจากนั้นก็นำไปทดลองใช้ นำไปพัฒนานักเรียน และก็วิเคราะห์ผลว่าการจัดการเรียนการสอนหรือการใช้นวัตกรรมนั้นประสบความสำเร็จหรือไม่ นำไปสู่กระบวนการวิจัย และก็นำผลที่ได้กลับไปวิเคราะห์ประเด็นปัญหา และก็พัฒนาเพื่อหาแนวทางแก้ไขในวงจรต่อไปครับ ซึ่งในกระบวนการแรก คุณครูจะเริ่มต้นจากการสร้างทีม พี แอล ซี กำหนดปัญหา ซึ่งในที่นี้คุณครูก็จะมีประเด็นปัญหาที่สามารถดำเนินการได้ สาม แบบก็คือ ปัญหาในเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนการสอน คุณครูสามารถสร้างและออกแบบการเรียนการสอนร่วมกันโดยใช้กิจกรรม พี แอล ซี ครับ หรือจะสร้างสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับรายวิชาเพื่อแก้ปัญหาในด้านต่างๆ หรือจะเป็นเรื่องของการออกแบบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ๆที่เหมาะสมกับรายวิชาครับ หลังจากที่ระบุปัญหาเรียบร้อยแล้ว ทีม พี แอล ซี ในกลุ่มนั้นก็จะมาวิเคราะห์ร่วมกัน แล้วก็เริ่มต้นพัฒนาสื่อหรือนวัตกรรมหรือแผนการจัดการเรียนรู้ครับ ซึ่งในภาคเรียนที่ผ่านมาหรือในยุคนี้ที่เรากำลังประสบปัญหาโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนและก็คุณครูทุกคนก็มีแนวทางร่วมกันที่จะพัฒนาสื่อการเรียนการสอน เพื่อให้ตอบสนองกับนักเรียนที่จำเป็นจะต้องเรียนออนไลน์ครับ หลังจากที่คุณครูพัฒนาสื่อการเรียนการสอนแล้ว ก็ต้องพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ มีการประเมินสื่อตามขั้นตอน เพื่อรับเกียรติบัตรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคุณครูครับ ถัดจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการนำไปใช้ ซึ่งก็จะมีการนิเทศติดตามทั้งในเรื่องของแผนสื่อและก็การสอนของคุณครูครับ เกิดเป็นการรายงานการนิเทศขึ้นมา ซึ่งผลที่ได้จากการนำสื่อและก็แผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้คุณครูสามารถนำไปเขียนสรุปเป็นรายงานการวิจัยของตนเอง และก็จะเกิดเป็นนวัตกรรมการเรียนการสอนของคุณครูขึ้นมานั่นเองครับ โดยสิ่งที่จะเป็นผลงานของคุณครูอย่างแรกเลยก็คือรายงาน พี แอล ซี ครับ ซึ่งเกิดจากการวิเคราะห์ปัญหาหาสาเหตุ หาแนวทางการแก้ปัญหา และร่วมกันแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและมีกระบวนการครับ อย่างที่สองก็คือรายงานการวิจัยที่เกิดจากการนำกระบวนการการแก้ปัญหาตาม พี แอล ซี ที่ได้ประชุมวางแผนและจัดทำไว้ นำไปสู่การปฏิบัติในชั้นเรียน เกิดเป็นงานวิจัยของคุณครูครับ ส่วนต่อไปที่สำคัญก็คือสื่อและนวัตกรรมที่คุณครูได้พัฒนาขึ้น เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนในยุคโควิด สิบเก้า นี้ครับ และ สี่ ก็คือแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีความสอดคล้องร้อยเรียงกัน โดยสอดคล้องกับสื่อที่คุณครูใช้ กิจกรรม พี แอล ซี ที่คุณครูได้วางแผนไว้ และก็นวัตกรรมหรืองานวิจัยที่คุณครูสร้างขึ้นมาหลังจากที่นำนวัตกรรมหรือแผนหรือสื่อไปทดลองใช้ครับ และส่วนสุดท้ายก็คือรายงานการนิเทศการสอน ซึ่งเกิดจากการที่คุณครูมีการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนร้อยเรียงกันตั้งแต่แผน สื่อ การ พี แอล ซี และก็งานวิจัยในชั้นเรียนครับ ซึ่งสำหรับการดำเนินการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ตลอดจนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังดำเนินการอยู่นี้นะครับ โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายให้คุณครูใช้เครื่องมือออนไลน์ในการพัฒนาสื่อการเรียนการสอน เพื่อให้สามารถเข้าถึงนักเรียนได้ง่าย สะดวก และก็รวดเร็ว มีประสิทธิภาพในการเรียน เครื่องมือทั้งหมดนี้ก็คือเครื่องมือที่คุณครูสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาสื่อและนวัตกรรม และก็เป็นแนวทางที่โรงเรียนกำหนดขึ้นครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเห็นว่าเครื่องมือมีเยอะแยะมากมาย โรงเรียนจะทำอย่างไรให้คุณครูมีรูปแบบการเรียนการสอนที่เป็นรูปแบบเดียวกัน หรือเรียกว่ามีแพลตฟอร์มเดียวกัน โรงเรียนจึงได้กำหนดหรือสร้างรูปแบบการเรียนการสอนหลักที่คุณครูทุกคนจะต้องมีก็คือ Google Sites ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่คุณครูสามารถพัฒนาสื่อเป็นสื่อหลักที่ใช้ในการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังเป็นผลงานทางวิชาการของคุณครูได้ด้วย ผนวกกับเครื่องมือของ Google อีกอย่างหนึ่งก็คือ Google Classroom ที่จะช่วยให้คุณครูสามารถจัดการชั้นเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถตรวจงานเก็บงาน และก็ติดตามงานนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ทั้งนี้นอกจากนี้ก็ยังใช้เครื่องมืออื่นๆเข้ามาช่วยในการพัฒนาให้สื่อการเรียนการสอนนี้มีประสิทธิภาพ เรียนอย่างมีความสุขมากขึ้น และก็สามารถออนไลน์ได้อย่างแท้จริง โดยจะมีสื่อเสริมก็ได้แก่ Google Meet ที่จะทำให้คุณครูสามารถออนไลน์ สามารถพบเจอนักเรียนได้ในรูปแบบเดียวกันทั้งโรงเรียนครับ โดยที่จะไม่มีสื่อออนไลน์ที่หลากหลายมากเกินไปที่จะทำให้นักเรียนเกิดความสับสน นอกจากนี้ก็ยังใช้เครื่องมืออื่นๆประกอบเพื่อจัดการเรียนการสอนให้มีความน่าสนใจ โดยเลือกเครื่องมือที่นำไปใช้ในการจัดการเรียนสอนได้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการครับ อย่างเช่นใช้ Padlet ในการนำเสนองาน ใช้ Mentimeter ในการนำเข้าสู่บทเรียน ใช้ Quizlet หรือ Quizizz ในการติดตามประเมินนักเรียนครับ ซึ่งความท้าทายใหม่ของโรงเรียนก็คือ นักเรียนจะเรียนออนไลน์เสมือนห้องเรียนปกติได้อย่างไร และจะทำอย่างไรให้คุณครูและนักเรียนสะดวกในการเรียนออนไลน์มากที่สุด และผู้บริหารหรือผู้นิเทศสามารถเข้าไปมีส่วนร่วม หรือติดตามการเรียนการสอนได้อย่างไร อันนี้ก็คือความท้าทายที่โรงเรียนจะต้องแก้ปัญหาและก็ทำให้ประสบความสำเร็จครับ อย่างแรกเลย โรงเรียนมีแนวทางในการบริหารจัดการ ซึ่งจะใช้เครื่องมือบริหารจัดการห้องเรียนออนไลน์ เพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนการสอน โดยอย่างแรกครับ โรงเรียนกำหนดให้นักเรียนใช้ Account ของโรงเรียนสำหรับเข้าเรียนออนไลน์ในรูปแบบเดียวกัน และเครื่องมือที่ใช้ในการเรียนออนไลน์มีเครื่องมือเดียวเท่านั้น ก็คือใช้ Google Meet ในการเรียนครับสำหรับการสื่อสารระหว่างครูกับนักเรียนกำหนดให้ใช้ ไลน์ Application ในการสื่อสารระหว่างครูกับนักเรียนในแต่ละรายวิชาสำหรับติดตามนักเรียน สามารถแจ้งนักเรียนในเรื่องของการเรียนการสอนต่างๆ ประกอบกับการใช้ Google Classroom ในการบริหารจัดการชั้นเรียน ในการเผยแพร่สื่อการเรียนรู้ ตรวจสอบการส่งงานของนักเรียน ตรวจสอบคะแนนของนักเรียน และใช้ Google Sites ในการสร้างสื่อและนวัตกรรม ประกอบการเรียนการสอนครับ เมื่อคุณครูมีสื่อพร้อมที่จะใช้ในการเรียนการสอนแล้ว จะทำอย่างไรให้นักเรียนเข้าถึงสื่อออนไลน์ และก็เข้าห้องเรียนออนไลน์ได้ง่ายที่สุด โรงเรียนได้พัฒนาเครื่องมือตัวหนึ่งขึ้นมา ก็คือเว็บไซต์ที่เป็นช่องทางสำหรับเข้ามาใช้ในการเรียนการสอนครับ นักเรียนสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์โรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เค อาร์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช อินโฟ นักเรียนจะเห็นข้อมูลที่เกี่ยวกับสถิติการเรียนประจำวัน การสอนของครู นอกจากนี้นักเรียนสามารถเข้าไปที่งานวิชาการแล้วก็เลือกห้องเรียนของตนเองครับ นักเรียนจะพบกับลิงก์เข้าห้องเรียนของตนเอง ซึ่งนักเรียนจะใช้ลิงก์นี้ในการเรียนตลอดทั้งวันและก็ทุกวันตลอดภาคเรียนนี้หรือในอนาคตครับ นอกจากนี้นักเรียนจะเห็นตารางเรียนของตนเอง ว่าในแต่ละวันแต่ละคาบนักเรียนเรียนวิชาอะไรบ้าง นักเรียนจะอยู่ในห้องเรียนนี้ตลอดทั้งวันโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนห้องเรียนหรือเปลี่ยนลิงก์ครับ โดยครูผู้สอนแต่ละวิชาจะเป็นผู้ที่เข้ามาหานักเรียนในแต่ละห้องเองครับ นอกจากนี้ในเว็บไซต์นี้ยังแสดง Google Classroom ทั้งหมดในรายวิชานั้นๆที่นักเรียนจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในรายวิชา อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ นักเรียนระดับชั้นม สี่ ห้องที่สาม ก็จะพบว่านักเรียนจะต้องเข้าไปในรายวิชาที่เป็น Google Classroom ทั้งหมดที่แสดงอยู่ตรงนี้ครับ และเมื่อนักเรียนเข้าไปแล้ว นักเรียนก็จะสามารถเข้าไปเห็นสื่อนวัตกรรม หรือใบงานใบกิจกรรมที่คุณครูเตรียมไว้ให้นักเรียน พร้อมที่จะเรียนออนไลน์ต่อไปครับ นอกจากนี้นักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนในช่วงคาบเวลาใด นักเรียนสามารถตรวจสอบภาระงาน และก็งานที่คุณครูมอบหมายได้ ย้อนหลังจากการแสดงผลหรือจากการเก็บข้อมูลภาระงาน การเรียนการสอนที่คุณครูได้รายงานไว้ครับ ซึ่งนวัตกรรมทั้งหมดนี้เป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้นักเรียนเข้าห้องเรียนได้ง่ายที่สุด คุณครูสามารถเข้าไปสอนได้ง่ายที่สุด มีสื่อการสอนที่เป็นรูปแบบเดียวทั้งโรงเรียน เป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน และก็เป็นนวัตกรรมของโรงเรียน ซึ่งสิ่งนี้ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ที่มีการบริหารจัดการในการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ยอดเยี่ยม ในการประกวดรางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรีครับ ทั้งหมดนี้ก็คือนวัตกรรม SKR Platform ของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตครับ